ท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง The Dark King นะฮะ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาผมใช้ชื่อช่องของตัวเองว่า Fighting Evolution นะ ซึ่งความเป็นจริง ชื่อช่องของผมชื่อว่า The Dark King ซึ่งนับตั้งแต่วันนี้ต่อไปนะฮะ ผมจะเรียกชื่อของตัวเองแบบชื่อจริงๆแล้วนะ เรียกว่า The Dark King นะฮะ ซึ่งก็ขอฝากเนื้อฝากตัวสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา <coughs> ดู episode 77 ของคุณดาฟักบูมนะฮะ ซึ่งไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปเริ่มกันเลยครับ let's go มาดูหน่อยสิเปิดเนื้อเรื่องมา ทำอะไรกันเอ่ย ไปลุยกันเลย ดูเหมือนว่าจะมี Skibidi Toilet บุกเข้ามาอยู่ด้านหลังนะฮะ อะไรต่อ จากนั้นก็ เหมือนว่าพี่เคียวจะถูก พี่มิวแทนเคียวเขาจะถูกลุมนะ แต่พี่ลาสไทออวิลของเราก็ได้เข้าไปช่วยไว้แล้วนะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่าครั้งนี้ เยดโด ถึงจัดจัด หันมายิ้มให้ด้วยทีหนึ่งสุดยอดเลยพี่ชาย มาลุยกันต่อเอ้ยอะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะเคยเป็นทหารมาก่อนนะคะเนี่ย เนาะ โอ้ยนี่มัน พี่ดีเจหรือเปล่าพี่ดีเจนี่เอง โอ้ยเดี๋ยวโดพลังแบบนี้คุ้นๆนะเนี่ย โอ้โห true damage ว้าวเดี๋ยวนะลูกกระสุนนั้นของใครอ่ะ เอสโตเฮ้ย อ๋อนึกว่าพี่ใหญ่ท่าน Cameraman อ่าฮะอ๋อ เออเจ็บ อ้าวเฮ้ยอ่ะโอ้ โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวว่าจะ ดีอยู่นะเนี่ย พี่อะไรอ่ะผมไม่รู้จักพี่คนนี้เขา อะไรอ่ะ เด็กดูดเหรอว้าวนี่มันของดีว้าว นี่มันอาวุธอะไรกันแน่นะเนี่ย โอ้ตัวสดนั้นยังยิงอะไรอยู่นะ เฮ้ยใครยิงมา โอ้โหนี่มันกองทัพของเรา Cameraman อะไร นี่ปืนอะไรอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห คุณ Camerawoman ก็ตึงเหมือนกันนะฮะเนี่ย โอ้โห ตึงจัดจัด คุ้มดีนะฮะ เขาพูดอะไรอ่ะทุกคน คุณ Camerawoman หรือเปล่า อ๋อฮะ เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเขาพูดว่าอะไรท่านผู้ชมทุกท่าน พูดว่าอะไรผมไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปคิดดูนะฮะ อ่าฮะ จบแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ มีอะไรบ้าง มาฮะ มาเริ่มอย่างที่1ของ episode ที่ 77 part ที่ 2 กันเลยนะฮะ ซึ่งอย่างแรกที่เราเห็นก็คือ เป็น น่าจะเป็นเหมือนกับสมัยก่อนน่าจะเคยเป็นทหารมาก่อนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้แน่ชัดนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูช่องอื่นมาก่อนเลย ซึ่ง มาตั้งดูเหมือนจะเป็นปีพศที่ เท่าไหร่ผมไม่เห็นชัดอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูทีหลัง แต่ ดูเหมือนว่าอันนี้คืออย่างที่1นะฮะ ไปเริ่มอย่างที่2กันเลย อย่างที่2ดูเหมือนจะมีพี่รัฐ Cameraman คนใหม่หรือเปล่า หรือว่าเป็นพี่รัฐ Cameraman เน็กไทแดงคนนั้นฮะ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้นะฮะ ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า คนนี้หรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะเป็นพี่เน็กที่ น่าจะเป็นพี่รัฐเน็กไทแดงหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ ปิ้ง เห็นกันหรือยังเอ่ย ซึ่งเดี๋ยวเราไปเริ่มรูปที่3กันเลยนะฮะ ไปกันเลย ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะฮะว่าอาวุธของพี่รัฐ Cameraman เน็กไทแดง จะเป็นเหมือนกับดาบ แต่ว่าจะมีติดเลื่อยนะฮะ เป็นดาบเลื่อยหรือเปล่า ไปเริ่มอันต่อไปกันเลยฮะ และอย่างต่อไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นของพี่รัฐ Cameraman เน็กไทแดงเหมือนกันนะฮะ ซึ่งจะเหมือนกับ เหล็กดูดนะฮะ ซึ่งมีความสามารถในการดูดคู่ต่อสู้มาหาได้ ซึ่งอย่างต่อไปก็คือ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือปืนของพี่รัฐเน็กไทแดงนะฮะ ซึ่ง น่าจะเหมือนกันนะ เพราะว่าอาวุธนี้ยิงทีเดียวคู่ต่อสู้ตายเลยนะฮะ หรือเปล่าผมไม่รู้นะ อาจจะต้องถ้าเกิดสู้กับพวกลาสตัวใหญ่ๆหน่อย ก็น่าจะทำลายง่ายอยู่หรือทำลายยากอยู่ละมั้งฮะ ซึ่งไปอย่างต่อไปกันเลย Let's go โดยอาวุธชิ้นต่อไปจะเป็นของ คุณอาเจ Camerawoman นะฮะ ซึ่ง เป็นไม้ดูดซ่วมแต่สามารถควบคุมได้แล้วก็เอากลับมาได้นะฮะ ซึ่ง คุณ Camerawoman คนนี้จะมี jetpack เอาไว้บินด้วยนะฮะ ซึ่งน่าจะบินได้สูงน่าดู และอย่างสุดท้ายก็คือสิ่งนี้นะฮะ เราจะเห็นว่าคุณคาเมล่าวูแมนคนนี้ คล้ายๆมนุษย์แหละฮะ แต่น่าจะเป็นเพียงแค่พี่รัฐคาเมล่าแมนเขาอาจจะตาฝาดก็ได้ ซึ่งรวมๆทฤษฎีมาทั้งหมดแล้ว รวมๆแล้วน่าจะได้มีแค่นี้แหละฮะ ก็จะมี 1 2 3 4 5 ผมไม่รู้นะ ทุกคนช่วยนับให้หน่อยละกันนะ ซึ่ง น่าจะมีประมาณนี้แหละนะฮะ ซึ่งสำหรับวันนี้ผมลืมไปอย่างหนึ่ง หยอกๆ เมื่อกี้ผมหลอกท่านผู้ชมเล่นเฉยๆ ผมไม่ได้ลืมอะไรหรอก ซึ่งนั่นก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องของผมด้วยนะฮะ